ปิกาจู ปิกาปิกาจู ปิกาจู โอ้โหใกล้ขนาดนี้ โอเคปิกาจูปิกาจู เอาละค่ะโอเคประจำที่ประจำที่ได้เลย เอาละค่ะปิกาชูประจำที่เรียบร้อยแล้วน้องๆพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปดูปิกาชู dance
สุดขอบฟ้าห่างเพียงไหนไม่มีอะไรไกลกันสองเรา หอบความฝันกอดเอาไว้สักวันจะต้องเป็นวันของเรา ผ่านตรงไหนเหนื่อยก็พักเส้นทางจะเป็นเรื่องราวของเรา จับมือฉันอย่าปล่อยนะให้ใครมาแลกก็ไม่เอา We will rock the world, we will fly away. เราจะออกไปแต่ให้ถึงดวงดาวจะขึ้นไปพร้อมกับเธอ ไปกับเธอไปไหนก็ไปกันให้ฉันมีเธอก็พอ ยังมีเรื่องสนุกเฝ้ารอ ให้เราได้ค้นได้หามากมาย ไปกับเธอไปไหนก็ไปกันให้ตัวติดกันอย่างนี้ไม่มีวันห่าง และเส้นทางไม่มีวันอ้างว้างเพราะมีเธอมีฉัน บนถนนคงเงียบเหงาถ้าไม่มีเธอที่เป็นเหมือนเงา โลกของฉันคงจะเช้าถ้าไม่มีเราที่เป็นคู่กัน We will rock the world, we will fly away. เราจะออกไปแต่ให้ถึงดวงดาวจะขึ้นไปพร้อมกับเธอ ไปกับเธอไปไหนก็ไปกันให้ฉันมีเธอก็พอ ยังมีเรื่องสนุกเฝ้ารอ ให้เราได้ค้นได้หามากมาย ไปกับเธอไปไหนก็ไปกันให้ตัวติดกันอย่างนี้ไม่มีวันห่าง และเส้นทางไม่มีวันอ้างว้างเพราะมีเธอมีฉัน ไปกับเธอไปไหนก็ไปกันให้ฉันมีเธอก็พอ ยังมีเรื่องสนุกเฝ้ารอ ให้เราได้ค้นได้หามากมาย ไปกับเธอไปไหนก็ไปกันให้ตัวติดกันอย่างนี้ไม่มีวันห่าง และเส้นทางไม่ได้ว่างอ้างว้างเพราะมีเธอมีฉัน มีเธอข้างกายไม่หวั่น จับมือกันให้มั่นใจโอ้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 
ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ของเราด้วยค่ะ โอ้โห นอกจากจะเต้นน่ารักแล้ววันนี้ยังมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะกับอีวุย นี่เลย อีวุยเขาไม่ได้มาโชว์ตัวกันบ่อยๆนะ แล้วปกติแล้วเนี่ยบางทีเขาโชว์ตัวเขาก็ไม่ได้มา dance กับเราด้วย แต่นี่นะมา dance กับเราด้วยนะคะ แถมวันนี้เนี่ยยังอยู่meet and greet กับเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามกันได้เลย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้อีวุยได้ไปพักก่อนเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปพักขอโชว์เอกลักษณ์ของอีวุยหน่อยได้ไหมอีวุยนี่ เอกลักษณ์ของอีวุยก็คือหางนั่นเองอาศัยหางโชว์หน่อย นี่ ใส่หาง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  โอเค อ่ะเดี๋ยวให้อีวุยได้ไปพักก่อนนะคะ ใครที่อยากจะถ่ายรูปกับอีวุยนะในช่วง Meet and Greet คุณจะต้องมีบัตรของ SCBM นะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษเหนือใคร แต่ถ้าไม่มีบัตร คุณจะสามารถถ่ายกับพิคาชูได้แน่นอนนะคะ แต่ใครอยากจะถ่ายกับอีวุยต้องมีบัตร SCBM เท่านั้นเองนะคะ แต่ตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับอีวุยด้วยค่ะ เดี๋ยวอีวุยไปพักก่อนนะ แต่พิคาชูยังอยู่กับเรา พร้อมกับอีกหนึ่งโชว์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แหม มาสะบัดมาแกล้งเราอีกแล้วนะ วันนี้เปลี่ยนหาง วันนี้เราเป็นหางผู้หญิงแล้วนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องชอนเดี๋ยวเวียนหัวลูก
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อน โอ้โหสนกันจริงๆอ่ะเพลงนี้นะคะ มีชื่อเพลงว่าโอเค จะมีน้องๆ6คนที่พิคาชูเขาจะเลือกให้มาทดลองใส่แซดริงสีขาวนะคะ6คน นี่กำลังดูอยู่ อ๋อ ดูอยู่จะเลือกใครดี จะเลือกใครดี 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 อ่ะ เล็งไว้ เล็งกันไว้ เล็งกันไว้ จะเลือกใคร ใครได้ก่อน ปิกาชูปิกาไอ้ได้ก่อน ได้ก่อน ได้ก่อน คนไหน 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 โอ้ เนี่ยเหรอ เดี๋ยวนะไม่มีไม่ใส่รองเท้าต้องหลายคน เสื้อดำใช่ไหม ฮะ
น้องชอนเดี๋ยวเวียนหัวน้องชอนนั่งลงน้องชอนนั่งลง
โอเคข้างหน้านี้นะ เสื้อสีเทานะ โอเค มาค่ะ ปิกาชิปิกา
เฮ้ยนั่นช้อนดู
ไหนเนี่ยเหรอ โอ้ไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะมาไหม มาไหมตัวเล็ก มาไหม มา มาไหมมาไม่มามาไม่มา ได้เข็มกลัดโปเกมอนด้วยนะได้ทดลองใส่เส้นริงด้วยนะ มาไหมเอ่ยไม่มา อีกชิ เดี๋ยวดูข้างในก่อนใครเอ่ย <laughs> โอเคคือระหว่างที่ปิกาชูเลือกอยู่น้องบางคนก็จะแสดงความสามารถว่าเฮ้ยฉันมีความสามารถพิเศษคือไหนๆว่าถ้าเปิดเต้นได้ถ้าลำได้ก็ต้องเต้นได้แสดงเมื่อกี้น้องเขาลำรอนี่จ้า ลำรอเลยจ้ามาค่ะ นั่นนี่
ตาแดงนะขยี้นั่นน่ะ ขยี้ตาแดงแล้วน่ะ
ใส่เสื้อปิกาชูเนาะโอเค อ่ะมาคนไหน น้องผู้หญิงใช่ไหมโอเคค่ะน้องผู้หญิงค่ะ ปิกาชู นั่งคนเดียวต้องหลายคนฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนู้นเหรอ ตรงนู้นใช่ไหมเสื้อเขียวๆขาวๆนะโอเคที่ใส่หมวกอีวุยค่ะใช่ค่ะรู้แล้วใช่แล้วถูกแล้วอ่ะเหลืออีกกี่คนอ่ะคนสุดท้าย มาด้านนี้เขาบอกได้แล้วได้แล้ว ยืนบิดอยู่อย่างนี้นะ ยืนอยู่คนจะใส่หมวกอีวุยนะโอเคน้องผู้หญิงค่ะ ใช่ค่ะมา ไม่มาเขาเขิน เขาเขินเฮ้ยจะบอกว่าไม่ใช่ง่ายๆนะที่พิคาชูเขาจะเลือกต้องถูกใจเขาจริงๆนะที่เขาเลือกเนี่ยและที่สำคัญได้ทดลองใส่ไส้ลิงแล้วพอใส่เสร็จแล้วยังได้เป็นเข็มกลัดนะคะได้โปเกมอน trading card game อีกด้วยนะอ่ะปรึกษากันสิพิคาชูไปปรึกษากันมีใครอยากได้คนไหนไหม โอน้อยออกโอละน้อยออกอ่ะนี่ได้มา ออกกันยังไงอะดูก็ไม่รู้เลยคนไหนคนไหน คนนี้ถูกต้องโอเค มาค่ะ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวเราเต้นด้วยกันหมดเลยลุกขึ้นยืนเลยค่ะเดี๋ยวเราเต้นด้วยกันหมดเลย มา เราอยากเห็นเวอร์ชั่นลำเหมือนกันเนาะ เวอร์ชั่นแบบว่าโอเคแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบลำไทย <laughs> เดี๋ยวดูเนาะนี่นี่นี่ โอ้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะเขาจะมีแบบว่ามีการเปลี่ยนเป็นแบบว่าลำหรือเปล่า เขาลำเก่งมากเอาละค่ะเด็กๆพร้อมเรียบร้อยแล้วใส่เสื้อลิงพร้อมเรียบร้อยแล้วแต่ ขาดอะไรนะ ขาดท่าเต้นใช่ไหม
ครับ ทำตามพี่นัทนะครับ ไปพร้อมกันนะย่ำเท้าพร้อมกัน เตรียมตัวยกมือสองแขนนะครับ หนึ่ง สอง สามกระโดดพร้อมกัน เย้ เหลือมือข้างเดียว ข้างเดียวข้างเดียว แล้วก็เตะขาไปมาเตะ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 ขาอีกรอบนึงเตะขาเตะขา เสร็จแล้วเรากลับไปท่าแรกใหม่นะครับสองมือใหม่นะอีกครั้ง เข้าท่าไฟแซดเลยเก็บแล้วชกแล้วเป็นไฟแซด เก็บแล้วชก ไฟฟ้าแซด เก็บแล้วชก ผีแซด สุดท้ายต่อสู้ ต่อสู้แซดอีกครั้งหนึ่งไฟแซดใหม่เลย ท่าไฟแซดอันที่สองครับ ไฟฟ้าแซดอันที่สามเลยท่าผีพร้อมกันท่าผีแซดสุดท้ายต่อสู้เลยเฮ้ต่อสู้แซด ยับเท้าพร้อมกัน เตรียมตัววิ่งนะวิ่ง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 โอเคโอเคหมุนรอบตัวเอง เสร็จแล้วกลับท่าแรกใหม่ครับ1 2 3กระโดดพร้อมกัน เย้
ว้า
เป็นยังไงบ้างโอ้โห
วยอดเยี่ยมมากเลยน้องๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ใช่ ผมมือให้
นะคะส่งหางปิกาชูให้หนูหน่อยกติกาคือเดี๋ยวเราจะคัดน้องๆขึ้นมาบนเวที5คน 5 คนนี้นะคะกติกาของเราก็คือหางอันนี้อยู่ที่ใครคนนั้นจะต้องเต้น 1 step หมุนตัว1 step เราจะให้ขึ้นมายืนเรียงกันเนาะหน้ากระดานเรียงหนึ่งนะคะเต้นเสร็จแล้วหมุนตัวหมุนตัวเสร็จแล้วส่งหางต่อให้เพื่อนเพื่อนรับหางมาเต้นเหมือนกันหมุนตัวแล้วส่งเราจะให้ส่งวนไปวนมาแบบนี้เรื่อยๆเพลงหยุดหางอยู่ที่ใครคนนั้นจะได้รับของรางวัลและลงไปให้กำลังใจเพื่อนก่อนนะคะคนนั้นจะได้รับของรางวัลแล้วก็ลงไปให้กำลังใจเพื่อนก่อนทีนี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีหลายคนที่อยากจะมาเล่นเกมกับเราเดี๋ยวเราจะคัดก่อนนะคะเราจะคัดจากท่าเต้นใครที่เต้นโดนใจเราเราจะคัดขึ้นมา5คนเท่านั้นที่จะได้ขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้ของรางวัลแรงจูงใจในการเต้นอันนี้ใหญ่สุดเหรอใหญ่มากมีเข็มกัดอีวุยนะคะเข็มกัดอีวุยและ อันนี้แค่เอามาโชว์อะเคลียร์เอง <laughs> กระเป๋าพิคาชูใบนี้โอ้โห เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ต้องเต้นเต้นให้โดนใจเรานะ5คนเท่านั้นที่จะได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้กระเป๋าใบนี้และเข็มกลัดอีวุยเมื่อสักครู่นี้ไปโอเคนะใครจะได้เก็บกับเราบ้าง นี่กระเป๋ามันเป็นแรงจูงใจที่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องเต้นก่อนนะให้โดนใจ5คนเท่านั้นที่จะคัดขึ้นมาบนเวทีนี้ถ้าพร้อมแล้ว music มา เต้นไว้เต้นไว้คนไหนเต้นโดนใจเราจะคัดขึ้นมา โอ้โห ได้เลยอะ ได้เลยอ่ะมา คนแรกมา ขึ้นมาบนเวทีมาเต้นให้เพื่อนดูหน่อย
ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโด
เราเต้นยังไง เป็นไงล่ะ
ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลนายโย
ไม่ธรรมดา โอ้โหเดี๋ยวจะไปไหนแล้วลูกขึ้นมาก่อน
พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ด
เต้นรอไว้เต้นรอไว้เราเข้ารอบแล้วเราเข้ารอบแล้ว
คิวปิดยิงใครได้แม่นโคตร
คือถึงขั้นว่าขึ้นมาเต้นบนเวทีเพื่อนเขานั่งนิ่งหมดเลยอ่ะ
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
เต้นไว้เต้นไว้
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้
น้องเสื้อเขียว
เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
เต้นไว้เร็ว
จะได้กล้าพูดว่า
2 คนแล้วนะ
I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีเธอรีบโทรมาให้ที
ขออีก 3 น้องผู้หญิงน้องผู้หญิง อ้าวมา3 แล้ว เต้นไว้เต้นไว้ เต้นรอไว้ มา
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไปกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะ200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด่นเจอตัวแม่เต็มเต็ม
อ้าวเร็วขออีกคนเดียว ใครออกสเต็ปขออีกคนเดียว เร็ว เอาเร็ว ด้านหลังเราเห็นนะ ใครเต้นด้านหลังเขาก็เห็นนะ ถ้าจะเล่นเกมกับเราเนี่ย เต้นไว้ น้องเสื้อขาวกางเกงชมพู
เจ็บอกซ้ายเลยลงว่าต้องลุกมากถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยาก
มาลูก น้องเสื้อสีขาวกางเกงชมพู ผมสั้น
พอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล
มา เร็ว้
วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
มา เราแอบเห็นเต้นอยู่ข้างหลังเต้นแรงด้วย
รวม
เอามา เอากระเป๋าออกก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเต้นไม่ถนัดนะคะเอามาเลยนี่บอกแล้วว่าด้านหลังเราก็เห็นเพราะว่าเด่นมาก เต้นอยู่ด้านหลังอ่ะมาโอ้โหใจเย็นลูกลุกขึ้นก่อน อยากได้หางแย่ละรู้สึกจะมีจำหน่ายอยู่ด้านบนนะคะแครอทนะคะ ลดไม่แน่ใจว่าลด 15% ด้วยหรือเปล่าต้องขึ้นไปดูนะ แซวใส่แซดลิงด้วยแซดลิงเมื่อกี้ใครที่เรายังไม่ได้ขึ้นไปดูที่แผนกของเล่นให้นะแต่คิดว่าน่าจะมีนะคะทาคาราโทมี่ใครอยากได้แซดลิงสีขาวเมื่อสักครู่นี้นะคะแผนกของเล่นนะคะทาคาราโทมี่มีขายอยู่นะคะพร้อมกับแซดคริสตัลให้เลือกเติมได้ด้วยนะคะลองไปดูกันได้แต่ไม่แน่ใจว่าจัดโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่านะเอาล่ะให้ดูของรางวัลอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นแรงจูงใจในการเต้น นี่นะของรางวัลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเต้นให้แบบว่าเต้นแบบว่าเต้นเลิศๆนะเต้นแรงๆเต้นเลิศๆนะคะหมุนตัวแล้วส่งระหว่างที่ส่งหางไปมาถ้าเพลงหยุด หางอยู่ที่ใครรับรางวัลปลอบใจแล้วลงไปข้างล่างก่อนนะแต่ถ้าเผื่อว่าเขาส่งหางมาแล้วเพลงหยุดพอดีเรามั่นใจว่าเอ้ยเพลงมันไม่ได้หยุดตรงมือเราอะเราอย่าไปรับหางนะถ้าเพลงหยุดแล้วเขาส่งหางมาเพื่อส่งหางมาให้อย่าไปรับนะคะไม่งั้นถ้ารับปุ๊บแสดงว่าเราได้ของรางวัลปลอบใจไปก่อนนะโอเคป่ะ รับหางเต้นหนึ่ง step หมุนตัวแล้วส่งส่งตอนไหนก็ได้หมุนตัวตอนไหนก็ได้บางคนก็มีแท็กติกเต้นไปเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ หมุนตัวแล้วหมุนตัวแล้วส่งไหมเอ้ยยังไม่ส่งดีกว่า อ่ะเดี๋ยวค่อยส่งแล้วกันเอาไหมเอายังไม่ให้แล้วกันแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะแต่ว่าตอนนี้พร้อมไหมคะ โอเคถ้าพร้อมแล้ว music มา อ้าวรับไป เต้นก่อนเต้นก่อนเดี๋ยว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 เต้นก่อนเต้นก่อน หมุนตัวด้วยหมุนตัวก่อนหนึ่ง step แล้วส่งหางให้เพื่อนค่ะส่งหางให้เพื่อนต้องเต้นแล้วหมุนตัวก่อนนะหมุนแล้วค่อยส่ง
ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลาย
อันนั้นแหละค่ะแล้วส่งไป รับเลยค่ะ แล้วหมุนตัวก่อนส่งนะ
พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงไกลได้แม่นโคตร
แบบนั้นแหละ ยังไม่อยากส่ง ยังอยากเต้นอยู่ อย่าลืมหมุนตัวแล้วส่งนะหมุนตัวก่อน
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
หมุนตัวก่อนแล้วค่อยส่ง อ่ะแล้วส่งไป
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ดู เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
อันนั่นแหละค่ะ
จะได้กล้าพูดว่า
ถูกต้อ
I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้
ง อ้าวไปรับไป ก่อนส่งต้องหมุนตัวก่อนนะหนึ่งรอบ หมุนตัวอย่าลืมหมุนตัวแล้วส่ง
อีกทีจะรีบโทรมา
เพลงหยุดหางอยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบก่อนนะเอารับหางรับหาง
ความโสดรำคาญกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปายโสดสักนิดเป็นร้ายไม่นิดเป็นร้ายอีกนิดจะสาวตาย
รับหาง รับหาง คือเต้นกับเพื่อนเพลินเหมือนมาปาร์ตี้กับเพื่อนเอ้ยเธอ ใครอย่าพึ่งสิหางอย่าพึ่งกำลังเต้นอยู่และแน่นอนค่ะรับของรางวัลเดี๋ยวนะ เด็กๆค่ะ เวลาเรารับเวลาเพื่อนส่งหางมาเราต้องรีบรับ รับเสร็จแล้วเต้นเต้นเสร็จแล้วหมุนตัวหมุนตัวเสร็จแล้วส่งหางถ้าเราถือไว้เต้นไปเรื่อยๆไม่หมุนไม่ส่งแล้วเพลงหยุดแล้วหางอยู่ที่เราลงไปก่อนเลยนะโอเคป่ะ รับหางมาเต้นหมุนตัวแล้วส่งหางโอเคนะเมื่อกี้อยู่ที่ใครเอ่ย ด้านนี้ด้านนี้ โอเคส่งด้านนี้ก่อนนะลูกอ่ะ music มา
โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด่นเจอตัวแม่
เหมือนเต้นเพลินอะเต้นอยู่กับเพื่อนแล้วมันสนุกจังเลยเธออย่าเพิ่งมาส่งหางให้ฉันสิ แบบนั้นแหละนั่นแหละค่ะถูกต้อง หมุนตอนไหนก็ได้นะแต่เราหมุนด้วยหมุนตัวก่อน
สาวเลยลงมาต้องลุกมา
แล้วส่งไป
ผู้คนสวยไม่โยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อ
นั่นแหละอ่ะรับมา หมุนตัวด้วยหมุนตัวก่อน โอ้โห อันนี้แบบยังไม่ทันได้ส่งเลยนะคะอ่ะมา เหมือนสนุกกับการเต้นมากกว่าที่จะรับหางและหมุนนะคะตอนนี้ของรางวัลลืมไปหมดแล้วเพราะว่าสนุกกับเพื่อนมากเลยอ่ะถือไว้ลูก หนูอยากได้หางคุณแม่คะเดี๋ยวพาขึ้นไปด้านบนนะคะแครอทธนิยะนะคะมีทั้งหูทั้งหางครบเลยนะคะเผื่อไม่ได้กระเป๋าก็กระเป๋าด้วยเลยนะคะทีเดียวอ่ะ หางเดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยไปลุ้นหางตอนนี้เราลุ้นกระเป๋าก่อนนะลูกนะโอเคนะ music มา
นื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ดู
อ่ะ
เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
นี่เป็นไง
จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มา
ท่านี้ ชีโบชีเบ และยังไม่ทันได้หมุนนะคะโอเค รับของรางวัลค่ะ ได้ next care ด้วยนะคะเป็นปัสยานะคะลายพิคาชู เดี๋ยวยืนรอก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะคะพร้อมนะ music มา
ก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีเธอรีบโทรมา
นี่ส่งไป เอารอให้เพื่อนหมุนก่อน
ความโสดประมาณกระปินกระปายกระปินกระปายกระปินกระปายปายโสดไปนิดเป็นร้อยไปนิดเป็นร้อยอีกนิดก็ 200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนไม่มาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเสียงนั้นเธอตัวแม่
ไม่ต้องบอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนหมุนเอง อ้าว ส่งไหม เอายังไง ยังไง จะส่งให้เพื่อนไหม คือหรืออยากได้หางจนไม่อยากส่งให้เพื่อนแล้ว
เต็ม
อยากเก็บเอาไว้เองและ เรียบร้อย โอเคค่ะรับของรางวัลไปไหนลูกมานี่ก่อนเราได้ของรางวัล โอ้คุณแม่คะถ้าทางน้องจะอยากได้หางจริงๆรับหางแล้วก็ <laughs> ได้กระเป๋าบอกไม่อยากได้กระเป๋าแล้วอยากได้หางเนี้ยเหรอเอามายืนฝั่งนี้ลูกยืนฝั่งนี้ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวมองกล้องนี้นะลูกนับ1 2 3โพสท่าสวยๆโชว์ของรางวัลนะโชว์ของรางวัลแล้วโพสท่าเท่ๆเลย1 2 3โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกิจกรรมไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากับกิจกรรมตรงนี้เรามีกิจกรรมเดี๋ยวขออนุญาตไปดูนิดนึง เราจะพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วเราจะกลับมากับการแข่งขันวิ่งกระโดดข้ามรั้วด้านนู้นเอาละค่ะการแข่งขัน Special Match ของเราในรอบนี้ด้านนั้นนะคะขอความกรุณานะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะเด็กเล็กๆนะคะอยากให้น้องวิ่งตัดเข้ามาในสนามแข่งนะคะอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะเพราะปิกาจูกับอีวุยเราจะใช้ความเร็วแสงใน่การวิ่ง
ใช ความเร็วแสงเลยครับ
ความเร็วแสงเลย เข้าที่ นี่หน้าปิกาจูเป็นไง ระวังโอ้โหเหลาเท้าเหลาเท้ารอเหลาเท้ารอเหลาเหลาเหลา
มา
เหลาเหลาเหลา ไป เอาแล้วมาแล้วปิกาจูวิ่งมาอีวุยวิ่งข้ามรั้วแรกไปข้ามรั้วแรกไปโอ้โหรั้วที่สองไวมากและกลับตัวมากลับตัวมาแล้วก็จะกระโดดข้ามไปแล้วโอ้โหอีวุยไวมากอีวุยไวมากขาจะโดดขาจะโดดขาจะโดดแค่เยอะแค่เยอะไปไปไปแล้วโอ้โหเร็วเร็วเร็ว
แล้วทำไม ไม่วิ่งแล้ว
เดี๋ยว
ไม่เอาแล้ว
ปิกาจูบอกเต้นคนเดียวไปเลยเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นคะพอขอยาดมขอยาดมอะดมดมขอไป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 
อย่าดมไหมอย่าดม โอเค
โอเค โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อย โอ้ คือเพิ่งได้ยาดมเพิ่งจะมีแรงโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อย อ่ะรอบนี้ อีวุย top form มาก
ใช่ top form มากครับ
เมื่อเช้านี้ก็ชนะ
ชนะเหมือนกัน
รอบนี้อีวุยชนะไป
ชนะอีกแล้วเย้
เดี๋ยวมาดูลูกทีมกันพี่นะ
ได้ครับผม
เมื่อเช้านี้เนี่ยอีวูชนะไปเหมือนกันแต่พอตอนแข่งลูกทีมพี่กระชู
ใช่
ชนะไป
ชนะไปแทนนะครับ
เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ารอบนี้ ลูกทีมเราโอเคป่ะไปดูลูกทีมมาหน่อย
เรารวมพลังกันดีกว่า
โอ้โหขาเขาสั้นเนาะกว่าจะก้าวแต่ละก้าว <laughs> ว่าขาสั้นก็ไม่ได้ด้วย
เรารวมพลังกันดีกว่ารวมพลังกัน รวมพลังกันนะครับ พร้อมนะ
เด็กโอ้
1 2 3เย
ย นี่เขาบูมมาแล้วเขาบูมมาแล้วมาฝั่งนี้มาบูมกันหน่อย มาบูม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 มาวางมือวางมือวางมือ
ทีมยูสู้ๆนะครับ
วางมือวางมือหนึ่งสองสามเฮ้ บูมบูมบูมนิดหนึ่ง พี่กระชูกับอีวูจะจัดสรรไม้ของตัวเองไหมคะไม้หนึ่งไม้สองไม้สามเอาใครดีไม้หนึ่งต้องวิ่งเร็วที่สุดนะจริงๆแล้วเนี่ยไม้หนึ่งกับไม้สี่นี่สำคัญนะพี่นัท
ครับผม
เหมือนการแข่งขันกีฬา
ครับ
ด้วยความที่พี่เมย์เคยเป็นนักกีฬาวิ่งเก่า
ครับผม
ไม้หนึ่งกับไม้สี่นี่ต้องไวที่สุด
ใช่แล้ว
เพราะว่าไม้หนึ่งพอไวก็จะได้เปรียบ
ใช่ครับ
ไม้สองไม้สามนี่ปานกลางได้ไม้สี่เนี่ยแหละตัว
ตัดสินเลยครับ
ตัดสินเลยแต่ การวิ่งครั้งนี้ค่ะพี่นัท
ครับ
ตัวตัดสินจริงๆจะไปอยู่ที่นู่นค่ะโปเกมอนทั้งหลายแหละ
เพราะว่า
มีบางที่ค่ะน้องวิ่งมาเร็วมากปึ้ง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 วิ่งไปดู ตัวไหนดีนะ เอาตัวไหนหนึ่งหน้าหนู วิ่งให้ดีวิ่งให้ไว ครบ5ตัวก่อนนะพี่นะ
ใช่ครับเตรียมตัวหลังเส้นสีขาวนะครับห้ามเกินนะ
หลังเส้นขาวโอเค เข้าที่โอ้โหดูพี่นาดูทีมพี่กระชูเป็นไง
เตรียมตั้งท่ารอแล้วตั้งท่ารอแล้ว ตั้งใจมากๆเลยฮะ
ระวัง นี่โค้ชยัง train อยู่วิ่งไปนะหยิบตัวไหนก็ได้เข้าใจนะวิ่งให้เร็วนะวิ่งให้เร็วนะ
ฟังเสียงดีๆนะ
ไป มาแล้วมาแล้วโอ้โห
ไปแล้ว
อีวีแล้วอ่ะอีวีแล้วอ่ะได้ยิน
ตัวไหนก็ได้นะตัวไหนก็ได้มาเลยมาเลย
ใส่จิกาเมะใส่จิกาเมะกับพี่โตคาเงะใส่จิกาเมะพี่โตคาเงะแล้วแต่เพื่อนแต่เพื่อนคนที่สองไปสองไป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 
แตะมือเพื่อนแตะมือเพื่อนไปไปต่อไปต่อ ไปต่อเลยไปต่อเลยไปไป
ไปไปไปแล้วยังไงตอนนี้พี่กระชูนำไปหยิบอะไรหยิบมิวหยิบมิวแล้วพี่กระชูมิวแล้วพี่กระชูกลับมา
ตัวไหนก็ได้ครับตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้มาต่อมาต่อ ไม้ที่สาม
กลับมาทีมคนที่สามพี่กระชูไปแล้วไปแล้วหยิบอะไรหยิบอะไรอีวุยกลับมากลับมาไม้สามของ
ไม้ที่สามวิ่งเลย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 ไม่ต้องรอวิ่งเลย ถือตุ๊กตาตัวเองไว้นะไม่ต้องให้เพื่อนนะไปเลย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 
อีวุยวิ่งหยิบเบบีกลับมาและไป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 โอ้โอ้รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนแตกก่อนไปไปไปโอ้โหและยังไงโอ้โหมีการเปลี่ยนแปลงไม้ที่สี่เป็นน้ำมันเป็นน้ำมันกับปิ๊ปปี้เป็นน้ำมันกับปิ๊ปปี้
โอเคไม้สุดท้ายไม้สุดท้าย
เป็นน้ำมันกับปิ๊ปปี้
ไม้สุดท้ายของเรา
เด็กหายเด็กหายคนสุดท้ายคนสุดท้ายไปเร็ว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 วิ่ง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 ไปไปไป
ไม้สุดท้ายของเรา เราวิ่งแล้วเราวิ่งแล้ว
เร็วเร็วไป กลับมาเร็ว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 
เข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยเย้
โอ้โห เดี๋ยวนะ นักกีฬาหายไปคนหนึ่ง ทีมงานต้องวิ่งแทน
หาย
กลับมาก่อนลูกกลับมาก่อนลูก
กลับมาก่อนนะครับโอ้โห
อย่าดึงป้ายออกลูกโหเอ็นดู ตุ๊กตาที่ให้กลับไปไม่ได้ให้เลยนะคะน้องแสดงสัญลักษณ์ความเป็นเจ้าของดึงป้ายออกเรียบร้อยเลย
อะไรครับอ่ะ
คือถ้าเกิดว่า ซื้อจากตรงนี้นะคะ Special Price นะคะ 30% ไม่ใช่ลดราคานะคะแพงขึ้น
แรงขึ้นนะ
อีก 30% อ่ะ เมื่อกี้ทีมไหนชนะเนี่ยงงเลย อีวุย
อีวุยชนะนะครับทีมอีวุยครับ
นักกีฬาหายไปคนหนึ่ง โอ้โห อ่ะถือไว้ก่อนโอ้โห
หายระหว่างทางเลยนะครับ
พิคาชูพี่นัทเห็นป่ะ
ครับ
นำมาก่อนนะ
ใช่ครับ
เปิดตัวดีมากนะ
ดีมากไม้สองก็ยังนำอยู่เลยนะครับ
เนี่ย ดึงป้ายเรียบร้อยค่ะใช่ค่ะ คือแบบอุ้ยทิ้งป้ายแล้วมีการโยนให้แม่เก็บแม่เก็บไว้ก่อนทิ้งป้ายแล้ว
รับของรางวัลนะครับ
โอเค เดี๋ยวรับของรางวัลนะคะ พี่นัทรอบนี้เป็นวิ่งนะวิ่งกระโดดข้ามรั้วรอบหน้าเตะฟุตบอลนะคะ
ครับ ใช่ ตรงนี้เลยนะครับ
รอบหน้าเตะฟุตบอล รับของรางวัลกันไป ขออนุญาตเปลี่ยนหมวกให้นิดนึงนะคะ ทีมอีวุยจะได้เป็นหมวกอีวุยนะคะ
ไว้นะครับ
มีน้องๆหลายๆคนว่า เอาเมตามอนหันหน้านิดนึงลูกเขามีหน้าเขามีตาเขาโอเคโชว์หน้าโชว์ตาเขาหน่อย
โชว์ของรางวัลด้วยนะครับ
โชว์ของรางวัลไว้แล้วมองกล้องนี้นะลูก
หันของรางวัลออกมาข้างหน้านะครับเตรียมตัวถ่ายรูปพร้อมกันนะ
หันหน้านิดนึงเลย
โชว์ของรางวัลก่อนนะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
นั่นแหละค่ะ โอเคนะคะพร้อมนะคะเอามองกล้องหน่อยลูกเด็กๆคะ
มองกล้องครับมองกล้องหน่อยครับ
เด็กๆคะมองกล้องหน่อยลูกมองกล้องนี้นะคะนับ1 2 3 ยิ้ม
ยิ้ม
โอเคขอตุ๊กตาคืนด้วยค่ะลูกตุ๊กตาคืนด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวคืนตุ๊กตาให้ทีมงานนะครับ
ของรางวัลรับไปเลยค่ะของ
ตุ๊กตาคืนนะครับ
อันนี้คือของรางวัลตุ๊กตาไม่คืน <laughs> น้องชอบ